มื้อนี้สิพามารู้จักกับข้าวโป่ง ข้าวโป่งก็เป็นอาหารหรือของหวานทางภาคอีสาน ขนมทางภาคอีสานนั่นเองนะคะ เมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ นิชายังเล็กๆอยู่นะคะ ก็เติบโตขึ้นมาก็เห็นว่าเป็นขนมทางพื้นบ้านนะคะ ส่วนใหญ่สินิยม อ่า เห็นในฤดูหนาว เพราะว่านั่งผิงไฟก็ตากหรือย่างข้าวโป่งกินนำนะคะ ข้าวโป่งก็มาจากข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวแล้วเอาไปตำแหลกๆๆๆใส่กับน้ำเครือตดหมานะคะ หรือบ่ก็ตำน้ำอ้อยน้ำตาลใส่ตืมนำไปค่ะ เอาไปบดขยี้ๆให้ อ่า แบนๆนะคะ เก็บไว้ เวลาที่เราสิกินเราก็เอาไปย่างไฟนะคะ แล้วก็สิพองๆขึ้นมา กัดกินก็กรอบๆค่ะ แต่ปัจจุบันนี้เราอาจสิเห็นอยู่ตามแยกถนนต่างๆ เขาก็จะเอามาขายนะคะ มีขายทั่วไปเนาะค่ะ ข้าวโป่ง ข้าวโป่งเป็นขนมพื้นบ้านนะคะ กินก็จะหวานๆค่ะ กรอบๆนะคะ ก็แล้วแต่ไผมักเนาะค่ะ จะเป็นขนมที่ทำมาจากแป้งข้าวเหนียวนะคะ ก็ค่อนข้างกรอบแล้วก็เปราะนะคะ นี่นะคะ แต่ก่อนก็ใส่เกลือตดหมานะคะ เอามาละ น้ำเคือตดหมานี่สิเฮ็ดให้เหนียวๆนะคะ แล้วก็ตำน้ำอ้อยผสมลงไปนำค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นข้าวโป่ง ข้าวโป่งบ้านเรานั่นเองนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เห็นเขาขายอยู่ตามแยกถนนนะคะ แยกสี่ สี่แยกไฟแดง ห้าแยกไฟแดงก็ว่ากันไปเนาะนะคะ ข้าวโป่งข้าวโป่งค่ะ กรอบๆนะคะ ย่างกินในฤดูหนาวค่ะ ย่างกินในฤดูหนาวก็สิอุ่นๆนะคะ มานั่งผิงไฟรวมกันนะคะ เมื่อก่อนนี้นะคะ แล้วก็ทำการย่างข้าวโป่งกินกันนะคะ นี่ค่ะเป็นอีกขนมชนิดหนึ่ง ขนมพื้นบ้านทางภาคอีสานนะคะ แถวบ้านนิชาก็มีหลายค่ะ แต่ก่อนน่ะนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะคะ หรือบ่เห็น แต่ก็จะมี มีอยู่ตามแยกไฟแดงนะคะ ซึ่งก็มีคนเอามาขายอยู่นะคะ แต่เขาเฮ็ดวิธีกรรมแบบใดบ่รู้นะคะ แต่ว่าสำหรับกรรมวิธีที่บ้านนิชาเฮ็ดก็ประมาณนี้นะคะ